นี่วันนี้ผมมีรถกระบะที่ต้องบอกเลยว่าสุดคุ้มค่าและก็น่าใช้มากๆ เพราะราคานะครับประหยัดมากนะครับใช้ดีใช้ทนอะไรหาง่ายไม่จุกจิกอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว Vigo นะครับนะครับผมเครื่องยนต์บล็อกนี้ใช้ดีใช้ทนอยู่แล้วบล็อกสอง
Okay.
เค ดี นะครับ ใครที่ได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับเนี่ยน็อตไม่เคยแกะไม่ขยับนะครับผมบ่งบอกว่าคันนี้รถสวยโครงสร้างเดิมไม่เคยมีอุบัติเหตุนั่นเองด้วยราคาที่ สุดคุ้มค่านะครับคันนี้ขายเพียง สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเออาทิตย์นะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีวันนี้ผมมีรถกระบะที่ต้องบอกเลยว่าสุดคุ้มค่าและก็น่าใช้มากๆเพราะราคานะครับประหยัดมากนะครับสำหรับตัวนี้คือ Toyota Hilux Vigo Champ นะครับปี สองพันสิบสอง เครื่องยนต์ สองจุดห้า เป็นรุ่น G ด้วยนะครับตัวท็อปเลยนะครับอ่าบล็อกเครื่อง สอง จี ดี นะครับใช้ดีใช้ทนอะไรหาง่ายไม่จุกจิกอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว
Okay.
Vigo นะครับเดี๋ยวเราเปิดชมโครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันก่อนนะครับว่าคันนี้สวยเดิมแค่ไหนนะครับเนี่ยเราเปิดให้ชมด้านหน้ากันก่อนเลย นะครับนี่ ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับโลโก้ Toyota อยู่ครบนะครับสังเกตดูหัวน็อต สวยมากนะครับนี่ไม่แกะไม่ถอดนะครับผมเครื่องยนต์บล็อก นี้ใช้ดีใช้ทนอยู่แล้วบล็อก สอง เค ดี นะครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับอ่าเป็นโฉมปี สองพันสิบสอง หน้าแชมป์แท้นะครับคานหน้าสวยๆเดิมๆนะครับ แอล อาร์ อยู่ครบ อ่าใครที่หารถกระบะไปใช้งานอยู่นะครับคันนี้ตอบโจทย์เลยด้วยราคาที่ สุดคุ้มค่านะครับคันนี้ขายเพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาชมด้านข้างตัวรถกันหน่อยนะครับตัวนี้เป็นล้อแม็ก อ่าขอบ สิบหก นะครับซีรีส์ยางที่ใช้ สองหนึ่งห้าทับหกห้า อาร์ สิบหก นะครับยางปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับเนี่ยให้ดูสังเกตดู ยางใหม่สี่เส้นนะครับสติกเกอร์ยังไม่ได้เอาออกเลยนะครับ
Wow.
ใครที่ได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับแล้วก็ภายในสวยกิ๊บเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับภายในเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากเนี่ยสภาพสวยๆเลย ไม่ใช้งานมา หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน โลเท่านั้นนะครับถือว่าใช้งานมาน้อยมากๆสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วย หน้าปัดเป็นเรือนไมล์สีส้มนะครับเป็นอ ของตัว G อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน นะครับนี่ควบคุมเครื่องเสียงฝั่งด้านซ้ายนะครับเป็นเกียร์ธรรมดาห้าสปีดด้วยแอร์เย็นฉ่ำนะครับแอร์เย็นฉ่ำระบบไฟฟ้านะครับเป็นกระจกไฟฟ้าเรียบร้อยกระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวท็อปออปชันก็จะให้มาจัดเต็มอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ ด้านหลังนะครับจะเป็นตัว Smart Cab ที่ cab สามารถเปิดได้นะครับสังเกตเดี๋ยวให้น้องซูมเข้ามาใกล้ๆได้เลย นะครับเนี่ยน็อตไม่เคยแกะไม่ขยับนะครับผมบ่งบอกว่าคันนี้รถสวยโครงสร้างเดิมไม่เคยมีอุบัติเหตุนั่นเองนะครับด้านหลังก็ กว้างนั่งสะดวกสบายมากๆนะครับนี่นั่งสะดวกสบายเลยนะครับใครที่หา Vigo Vigo Champ ไว้ใช้งานนะครับบอกเลยว่าราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่แล้วนะครับผมจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่แล้วสนใจนะครับอยู่จังหวัดไหนนะครับก็สามารถออกรถได้ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่จังหวัดอุบลนะครับผมหรือว่าใครที่อยู่ละแวกใกล้เคียงก็สามารถ walk in เข้ามาทดลองขับมาดูรถคันจริงได้เลยนะครับเนี่ย ด้านหลังก็สภาพสวยๆนะครับสีสันเก็บงานมาให้เรียบร้อย นะครับ แล้วก็โลโก้ด้านหลังตำแหน่งเดิมทุกจุดเนี่ยมีติดตั้ง ชุดแต่งนะครับสวยๆด้านหลังมาให้ด้วยนะครับที่เปิดก็จะเป็นโครเมียมตัดกับสีตัวรถเนี่ยโลโก้ตัว G นะครับเนี่ยเป็นรุ่นย่อยรุ่น
Okay.
G นะครับผมไฟท้ายไฟเบรก ใช้งานปกติเลยมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วย นะครับมาดูสีสันด้านนี้กันหน่อย นี่สวยๆยิบๆตำหนิน้อยมากนะครับตำหนิน้อยมาก อ่า เปิดให้ชมทั้งสี่บานนะครับประตูเปิดให้ชมทั้งสี่บานเลยนี่ เดิมๆไม่ไม่มีรอยแกะรอยถอดนะครับ เดิมๆไม่มีรอยแกะรอยถอดเดี๋ยวเปิดให้ดูเม็ดอาร์คด้วยอ่านี่ เม็ดอาร์คครบๆสวยๆกิ๊บๆสำหรับใครที่อยากได้กระบะ ไปใช้งาน นะครับหาราคาถูกๆนะครับไม่เกิน สามแสน บาทนะครับคันนี้ตอบโจทย์เลยกับ Toyota Hilux Vigo ยางใหม่สี่เส้นนะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับกับราคาเพียงแค่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครที่สนใจโทรหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า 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 หนึ่ง นะครับผมหรือว่าเข้ามาดูมาทดลองขับได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานีฝากไว้ด้วยกับ Vigo Champ Smart Cab สองจุด ห้า จี คันนี้ปี สองพันสิบสอง ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สวัสดีครับ